ใบดีเนาะมื้อ,อน,นี้เฮาสิมาต้มหมี่เนาะแม้ว,ว่าหมี่นี้มันก็จะพิเศษนิดนึงเนาะอันนี้นี่แม่นหมี่ใบๆเนาะหมีบ่บะซ่าอันนี้เปนเม่นยำยำรสซุก,กี้เนาะอันนี้แม่นยำยำอันเดิมพร่กแหละแม้ว่าคนรวยเขากินยังซี่กันอันนี้เป็นเกลือมะนาวเกลือมาได้แล้ว,ว,วอเวอาจิ้มมะเกะือไซม,มอลเลยเนาะอันนี้ยำยำ รถซุปี้้เนาะใส่ลงไปเนาะใส่ลงไปเลยใส่ลงไปอันนี้แม่น้ำมันะนะบโมแม่น้ำมันมานนะ้ํน้ำมันนี่ใส่ลงไปแล้ว อืมกลิ่นหอมใส่ลงไปเยอะหอ,อมอเยอะใส่ลงไป,ไปถึงเมนูละอะไรอ่ะเมนูละต้มนี่พูดทางเงินบุญยังกับต้มนี่ ทำมังเงินบุญยังกระต้มนี่สร้างสร้างคางเงินบุญยังกระต้มนี่เนาะใส่ไปเลยใส่ไปแล้วฮอร์คาซิมามนุษย์เนาะคนแล้วจากนั้นฮอก,ก์สาิบวกไปเนาะ อ่าตอนนี้สื้อเนาะมันนี้มีไข่อันนี้มันไข่ <laughs> ใครใกล้เลยล่ะอันนี้เป็นใกล้เนาะใครใคร ເຮົາຊິມັນ4ຊມນີ້ເນ ผัดไระปัตช้นนี้ปุสูงเนาะแล้วก็ทาอีกหน่อยเนาะรอถ้ามันยังไม่สุกเดี๋ยวถ้ามันสุกเขาก็จิ้กกินกันเลยเดี๋ยวเสียบเอาเดี๋ยาจิกกินเลยเนาะ กันเลยนี่คือไข่มไม่มนอะไรอย่างนี้ main apa ini ni? ni kau siapa? panas อืมจ๋บดีสุดอยอดเลยคลิปของเราก่ะที่ได้จบวันนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้